มีเพียงเธอผ่านเรื่องราวมากมาย พิสูจน์ใจในรักของเรา เธอก็มีฉันอยู่ข้างข้างกายจะ ต้องกลัวเรื่องใด ก็ใจของเรามีกัน เธอจะรักฉันอยู่ไหมถ้าเธอต้องลอยลงมา จากบนฟ้าที่มันสูงเธอกลัวบ้างไหม ไม่เป็นไรจะอยู่ตรงไหนมีเธอก็อุ่นหัวใจ ที่ไหน ก็ไม่กลัว สูงเสียดฟ้าหรือว่าจะอยู่ลึกเพียงใด จะแห่งไหนในโลกทั้งใบแค่มีเธอ เพียงแค่เราจับมือกันเอาไว้ เพียงเท่านั้นฉันก็มั่นใจ ที่ไหน ยังไงขอมี เพียงเธอ ถ้าอย่างนั้นต่อให้ต้องปีนหรือไต่สูงขึ้นไป ฉันก็พร้อมที่จะขึ้นไปไปอยู่บนนั้น เพื่อเราได้อยู่ด้วยกัน แม้ไกล นักหนา รักของเรา จะอยู่คู่ดาวเคียงฟ้า เพื่อเราได้อยู่ด้วยกัน แม้ไกล นักหนา รักของเรา จะอยู่คู่ดาวเคียงฟ้า
ขอบคุณมากครัับ
ขอบคุณนะคร บ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ Thank you so much. Thank you guys.
Thank you everybody here. Thank you so much. ฝั่งนี้ด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
กินข้าวเยอะๆนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
ตื่นเต้นก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเออกับมิวรู้สึกว่าคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้
อืม
มันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งใช่ไหมเพราะว่าเออครั้งนี้ทำไมมันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเพราะผมรู้สึกว่า
อืมครั้งนี้
สิ่งที่เราเตรียมมา มันทำให้เราแบบอยากที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเต็มที่กับมันมาก
อ๋อ อืม
มันก็อาจจะทำให้เราแบบตื่นเต้นขึ้นมาได้อะไรเงี้ยเรายิ่งแบบว่าเป็น
อืม
fan meet ที่ ครั้งที่สองปะถ้าไม่ใช่เป็น virtual live ครั้งแรกที่ของ Earth Mix อันนี้คือครั้งที่สอง
อืม
อ๋อมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นวันของ แฟนคลับเป็นด้อมเราวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกมันก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นจริงเป็นครั้งแรกที่มือเย็นตั้งแต่ตอนมา
ใช่ครับ
run through แล้วก็ยังมือเย็นจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการแสดงในวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญ
อยากเต้น
ครับ
เอาเลยค่ะพี่เอิร์ธเอาเลยค่ะ
ที่สำคัญมันเป็น GMMTV Fan Day in Bangkok ครั้งแรกด้วย
อืม อืม
แล้วก็วันแรก
ใช่
ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออต้องทำให้มันดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงฮะ จริงฮะ เป็นแบบโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
<laughs>
ครั้งแรก
ครับ
อย่างเวลาการคิดโชว์การเตรียมโชว์นี่มันยิ่งกดดันไหมคะเพราะว่าเราก็แบบ
เป็นโชว์เปิด
โอ้สุดๆ
เป็นโชว์เปิดเลย
จริง เพราะว่า อย่างที่บอกคือเราตั้งใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็โชว์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเรามีการคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นดีอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรา
อืม อยาก
เฮ้ยมันจะดีไหมแฟนคลับจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ใช่ แต่เราก็พยายามทำให้โชว์ของเรามันกลมที่สุดให้มันมีทุกรสชาติที่มันจะสามารถทำได้ว่าจะเป็นซึ้งสนุกดราม่าโรแมนติกเนี่ยก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากันคะ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากัน
น่าจะเต้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าเรา คนเราก็จะมีคนที่จับจังหวะแม่นเช่นพี่เอิร์ธ
อ่า
แล้วคนจับจังหวะไม่ได้อย่างผม <laughs> เออเลยแบบมีความแต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะ
ตั้งใจตั้งใจครับผม
โชว์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้ครับ
ครับ
แต่มิกซ้อมเยอะไหมคะในเรื่องของการเต้น
โอ้โ
ความที่มาเต้นไลฟ์
โอ้โห
ห
เยอะ
พี่เอิร์ธถึงกับพูหูเลยอ่ะ
ก็
โอ้โห
ก็ ก็คือหมดเวลาซ้อมก็ขอซ้อมต่อ
ใช่ใครใครว่างกับมิกมาซ้อมต่อเอิร์ธมาซ้อมต่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป๊ะที่สุดแล้วก็อยากให้มันพร้อมที่สุดนะครับใช่
ขอขอ ขอต่อ อืม
ค่ะ
ตอนนี้คือพร้อมแล้วเออตอนนี้พร้อม
ตอนนี้ พร้อมแล้วเนาะ
แต่ถ้า
แล้ว
ก็พร้อมแต่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดเต้นผิดก็ไม่อย่าว่ากัน
จอยจอยจอยใช่
จอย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 
แต่ความน่ารักของเอิร์ธมีคือความเป็นวาไรตี้มีเมมมีเฮฮาอะไรอย่างนี้เพลงนี้จะจัดเต็มด้วยไหมคะ
ครับ โอ้ต้องรอดู
เออ
จัดเต็มแน่นอนจริงๆเพราะว่านั่นแหละสิ่งที่เราตื่นเต้นคือเป็นสิ่งที่เอิร์ธไม่เคยทำแต่มิกอาจจะเคยทำแล้วแล้วก็มีบางมุมที่มิกรู้สึกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยทำใน
ค่ะ
อืม
ที่ไหนอ่ะมิกก็ทุกคนอาจจะเห็นได้มิกในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นบางโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่นี่
ใช่
แล้วก็เป็นหลาย
ใช่ครับ
ๆ โชว์ที่ผมคิดว่าคนน่าจะดูและ enjoy กับมันไม่ว่าจะเป็นของทั้งโชว์ของมิกเองแล้วก็โชว์ของพี่เอิร์ธเองครับ
ครับ
จะร้องไห้ไหมคะมีน้ำตาอะไรไหมคะ
ครับผม อุ้ยต้องรอดู
เออไม่รู้
ไม่รู้
สองคนเป็นได้ช่วยกันคิดโชว์ไหมทั้งสองคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์นี้
จริงๆอ่ะทุกเพลงทุกโชว์อะไรเงี้ยเราอ่ะได้ช่วยกันอยู่แล้ว เราได้ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นธีมของ fan meet ในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันจะอลังการแค่ไหนเอ่ย
เฮ้ยแกเราพูดได้เหรอ
เกินเกินเกิน
<laughs>
เกิดนิด
เกินนิดนึง
ไม่เกินอ่ะพี่เอิร์ธมา
นึงนิดนึง
อุ๊ย
เอ้ย
<laughs> ถ้าเราพูดเวอร์ไปก็
เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะตั้งใจมากแล้วก็โชว์ในวันนี้มันผมว่าถ้าใครได้ดูมันจะเห็นว่า
จะดูไม่ดี ครับ
เออมันมีทุ
เออ
กเขาเรียกว่าทุกรสทุกรสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออถูกรสชาติเออครับผม
แอบเห็นเมื่อกี้แฟนๆมีต่างชาติเยอะมากทั้งไทยจีนทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะเขาเดินทางมาเพื่อดูคุณวันนี้เลย
โอ้โหซึ้งซึ้งมากเพราะว่าทั้งอ่ะ
อ่า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักอันเนี้ยคือต้องยอมใจเขาจริงๆที่เขา
อืม ใช่ อืม
แบบรักเราขนาดไหนถึงได้บินมาถึงประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ฮะใช่ใช่รวมถึงคนไทยด้วยนะที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเอยหรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพ
เออ ใช่ นั่งรถเมล์มานั่งรถสองแถวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเพราะฉะนั้นเราแบบรู้สึกว่าเราจะมาอ่อนปวกเปียกไม่ได้ไง
แบบ ใช่ทุกคน อืม เออ
อืม
เราต้องเต็มที่ใช่
เจอเลย
เจอเลยเจอแน่จริง
ตอนนี้ยังมีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เหงื่อออก <laughs> ดู
แต่วัน
เหงื่อออกมือ
นี้มันกดดันจริงๆมันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกอะแบบวันนี้มันตื่นเต้นมากๆแล้วก็
ใช่
เออนั่นแหละ
อืม
ฮะ
มีการแบบว่าผัดกันใครจำสคริปต์ใครจำ blocking ไหม
อ่า
เออมันต้องมีหลุดแน่นอน
อุ้ย
โทษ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 
อะไรเหรอ
ถ้าเป็นไปได้เราจะหลุดให้น้อยที่สุด
เออใช่
งี้ดีกว่าอ่า จะถามว่าทุกที่ก็หลุดไหมหลุด
<laughs> แต่ว่าไปต่อเออไปต่อไปต่อ
<laughs> ไปต่อครับอืม
ต้องมีแชร์กับคู่อื่นๆไหมคะที่เขาจะต้องตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวันอื่นๆอ่ะ
เราต้องแบบ สร้างมาตรฐานสูงไว้ให้แบบน้องๆตาม
เออ
นี่ไงนี่แหละมันคือความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นขอ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นตัวเปิดเป็นคู่แรก
นี่ไง ใช เออ
เออเราก็เลยยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง
อืม
enjoy กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับ
อย่างคู่อื่นเขามีส่งกำลังใจอะไรมาให้เราก่อนไหมหรือมีเขาพูดอะไรยังไงให้
มี
มีมีมี
เราไหมเขาว่ายังไงบ้าง
หรือขิงหรือขิงเราขิง
กำลังขิงเออ เขาทับถมเราไหมหรืออะไรยังไง
เขาไม่ทับถมเขาแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าเออแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจอืม
ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่วันนี้เฟิร์สเขาตังมาด้วย
เออ
ใช่
แล้ว
เขาแอบมาดูโชว์ก่อนหรือเปล่า
ฮะ
เขาบอกเขาแบบไม่กล้าดูแล้วก็
มาดู
อ่า
เขาเราดูวันนี้วัน
ใช่เขารอดูวันนี้วันเดียวเลย
เดียวเลยใช่ซึ่งก็เหมือนกันพรุ่งนี้เอิร์ธมิกก็ไปดูเฟิร์สเขาตังเหมือนกันแล้วก็จะ
เออ
ใช่
ดูคู่ๆต่อไปเหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
ครับ
ก็ไปขิงกันเอง
อุ้ยเราไม่ขิงหรอกตอนเนี้ย
ไม่กล้าขิงนะเซ่
เออแล้ว
ไม่แต่พอเป็นคู่เปิดทุกคนคาดหวังว่าเปิดใหญ่
เออ
อ่า
อุ้ย
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง เรา
normal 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 มัน normal ดีกว่าเออ
เออ
ได้ข่าวว่าโชว์แต่ละคู่คือไม่มีใครยอมให้ใครรู้เลยว่าใครจะโชว์อะไรตอนที่ list รายชื่อโชว์
ไม่มีเลย
ไม่มีว่าคือเราไม่รู้เลยว่าแบบของใครโชว์ของใคร
ไม่มีเลย
เออแต่ไม่รู้กันเองเลย
เพราะ
อ๋อ
ฮะ
เกือบไม่รู้แล้วครับ
เออ
เออ
ก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็อยากจะไปดูคู่ของเขาอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเออเราคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปดูคู่ของเขามันจะเกิดเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
เราทำของเราให้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปดูคู่คนอื่นเวลาตอนซ้อมอะนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ อืม
เออ
อืม
ใช่
มีอะไรจะพูดขิงกับเขาไปก่อนเลยไหมว่าแบบวันเนี้ยเราเปิดแล้วนะ
ไม่ ขอเป็นให้กำลังใจดีกว่าเนาะเออก็สู้นะครับทุกคน
เอ อ สู้ๆนะครับ
เราก็สู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เดี๋ยวพี่จะสู้วันนี้พี่จะสู้เต็มที่ครับแม้ว่าเหงื่อจะออกมือขนาดไหนพี่ก็จะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เต้นให้ได้พร้อมที่สุดครับ
เออ
โอเคเลย
เดี๋ยวถึงตาน้องพี่จะคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยครับ
<laughs>
แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างไรคะ
ขอหายใจก่อน
ดีแบบดี
ไม่หมายถึงว่าจริงป่ะ
ไม่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือคนที่ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือคนที่ส่งกำลังใจให้กันตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าวันนี้จะโชว์ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ธแล้วผมมั่นใจว่าพี่เอิร์ธก็จะเป็นกำลังใจให้ผมใช่ไหม
ครับ บอกเลยว่าแฟนมีตครั้งเนี้ยมาทำรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกหรือป่ะที่ทำให้เอิร์ธบิ๊กอะทะเลาะกันน้อยลง
โอ้โห
แทบจะไม่ทะเลาะเลย
โอ้โห
แทบไม่ทะเลาะเลยจริงๆ
แกก็ official เกิน
<laughs> เพราะว่าปกติอะ
ปกติทะเลาะอะไรกัน
ใช่ปกติที่ผ่านมาคือไม่ว่าเรื่อง
แบบ
blocking เรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมีเอานี้อันนี้เฮ้ยเอิร์ธเอาอันนี้สิบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยจะเถียงกันตลอดแต่ว่า
walking เพลงเอ่ย เออ เออเออเออ
แฟนมีตครั้งเนี้ยคือเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
เออเรื่องใจ
สมานฉันท์รังสิต
ใช่
แล้วมีทะเลาะไหมอย่างครั้งนี้มีไหมหรือไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยเรื่องเพลงอ่ะทุกคนแบบเอิร์ธกับมิกคือเห็นตรงตามกันหมดใช่
ไม่มีเลยไม่มีเลย เออครั้งนี้แบบว่าไม่มีแบบ conflict เรื่องเพลงเรื่องอะไรเลยอ่ะเออ
ใช่
แสดงว่าแนวเพลงที่เลือกมาก็คือตรงกันเลย
ครับ อ่ะตรงกันแน่นอน
ตรงตรงรอบนี้ตรงมาก
ใช่ครับ
ถือเป็นการงานสมานฉันท์กันสองคน
เป็นแนวเพลง
โอ้โหอยากจุดพลุอ่ะพูดตรง
สมานฉันท์ <laughs>
แค่งานนี้หรือเปล่า
เออไม่บอกแบบเป็นครั้งแรกที่แบบเออเราลงล็อกกันจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ทั้งเรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นแล้วก็เรื่อง blocking เนี่ยทุกคนแบบช่วยกันปกติแล้วแบบเอ้ยผิดผิดเอ้ยเอิร์ธผิดเอ้ยมิกผิดอะไรอย่างเงี้ยจะโทษไปโทษมาแต่ครั้งนี้คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูก็ผิดเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ต่างคนต่างผิด
อย่าง part ของเราแล้วมี
ใช่ ครับ
เราเน้น part อะไรมีเซ็กซี่ไหมหรือว่าเป็นความน่ารักเป็น
เซ็กซี่ไหม
อ่ะ
moment
อ่ะอย่างที่บอกอย่างที่มิกบอกครบรถ
วันนี้มีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่า
เออ
อยากเห็นเนี่ยรับรองว่ารอบนี้ครบจริง
ใช่ครับ ครับ
เคยเห็นพี่เอิร์ธเซ็กซี่แล้วเราจะเห็นมิกเซ็กซี่ในคอนนี้ปะแบบสายน้ำโปรยลงมาแล้วก็มิกเต้นอะ
เดี๋ยวนะอันนั้นต้องคอนเสิร์ตป้าสายน้ำ
ๆเอา
สเกลน่าจะใหญ่กว่านี้ป่ะ
แต่มีเซ็กซี่แน่นอน
อ่า
หมายถึงพี่เอิร์ธเซ็กซี่หรือมิกเซ็กซี่
ครับ
ผม inner เซ็กซี่เลย
<laughs> ถ้าเต้นค่อยว่ากันนี้เหรอ
<laughs> เซ็กซี่
อ่ะแล้ว ถ้าจะให้แบบเป็น
เซ็กซี่เซ็กซี่
ฮะ
พริกเป็นกี่เม็ดดีสำหรับคู่เราเออขิงไว้ก่อน
เออ
โอ้โ
เลยนะ
โอ้ย
หผมของผมนะเม็ดเดียวแต่เป็น
อืม
เม็ดใหญ่
พริกใช่เป็นพริกที่
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
เผ็ดที่สุด
เออ
เออ
นั่นเอง
ก็ว่าไปเรื่อย
เดี๋ยวคนรอดูแล้วนะว่าเผ็ดยังไง
เอออ่ะคาดหวังนะบอกก่อน
คาดหวังจะ
สร้างความคาดหวังแล้ว
อ่ะที่พูดมาทั้งหมดก็ขิงอยู่นะ
อุ๊ย
ฮะ
ที่พูดมาทั้งหมด
เบาๆ
เบาๆเบาๆ
ไม่ได้ขิงคู่อื่นขิงกันเองนี่แหละ ถ้าเธอสวย
ฉันก็สวยกว่า
จริงๆขึ้น fan meet หรือขึ้นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว มันยังตื่นเต้นนะเหมือน moment
อุ้ย ผมว่ายิ่งทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรแบบนี้มากขึ้นอ่ะ มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่ากดแอบกดดันตัวเองอะยอมรับเลยว่าแอบกดดันตัวเองมันเหมือนเราต้องสร้างมาตรฐานที่มันดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็ มันเป็นครั้งแรกของเราเลยมั้งที่มันเป็นสดๆแบบสองคนใช่สองคนทุกสองคนเรากับพี่เอิร์ธต้องเป็นคนที่โฮการโชว์ครั้งนี้แบบสองคนจริง
แบบ face to face ใช่ครับผม
ๆ ผมว่ามันเป็นการที่เราต้องใช้ใจและก็ใจแบบสู้ด้วยกันมาก
พี่เอิร์ธล่ะคะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมคะ
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมอยู่ในวงการมาเกือบ 7 ปีแล้วอะใช่ได้ผมขึ้นเวทีมาหลายเวทีแล้ว
ๆอืม
แต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าถามตัวเองตลอดว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วมือ
เออจริงรอบนี้ตื่นเต้นมาก
เหงื่อออกมือแบบใจสั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย คำตอบก็คือ เราตั้งใจ
อืม
แล้วก็มีความกดดัน เพราะว่าเป็น คู่เปิดด้วย
อืม
เออจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำให้ดีที่สุดละกันทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากบอกอะไร
ไม่กดดันตัวเอง
อยากบอกอะไรกับแฟนไทยกับ inter fan ที่มาดูกับเราวันนี้ไหม
โปรดมาเยี่ยมที่เมืองไทยของฉัน อ่ะจะบอกแล้ว
อ่ะ
อ่า speak English you know
โอเคโอเคเลยแก
<laughs> เธอพูดได้ฉันเชื่อ
ก็
I love you
thank you <laughs>
ขายขำมาก
ก็
ขายขำ
ไม่ได้ขายขำ
แต่ละอยู่ในสายเลือดครับ ไม่ได้ขาย
ใช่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 
หล่อด้วยตลกด้วย
อันแน่
แน่
ครับ ก็
ต่อ
ขอบคุณทุกคนที่ support Earth Mix นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
อืม ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากเชียร์คู่อื่นด้วยนะครับผม
ใช่
มีวันที่ 22 คือวันนี้1ทุ่มของ Earth Mix นะครับก็ 23 แล้วก็
อืม
24 ครับผม
ใช่ ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัตรเราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่
แล้วก็เรายังมี live streaming ด้วยเออใครที่แบบเออเราไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่าน
ใช่แล้วฮะ
live streaming นะครับผม
ใช่แล้วครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแสดงนิดนึงค่ะทั้งคู่เลยตอนนี้มีงานแสดงอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกัน
ฮะ
ตอนนี้มิกมี on air อยู่
จบแล้วจบแล้วจบแล้วครับผมเพิ่งจบไป
อ๋อจบแล้ว เพิ่งจบไป
The Jungle ครับผมแล้วถามว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ไหม ก็บอกไม่ได้อยู่ดี
อุ๊บเหรอ
<laughs> แล้วก็ฝากติดตามใช่ฮะ
ต้องรอติดตามใช่
แต่มีแน่นอนใช่ไหม
ฮะ แต่มันบอก
ใบ้ได้ไหมแอบใบ้เป็นท่าทางได้ไหมแบบแฟนๆจะได้รอดู
แอบไป
อ่ะเอิร์ธบายสิ
อันนี้ให้
แกก็ยากเลยทีนี้
เออยากเลยทีนี้
ครับ
เอาเป็นว่า
มีไหมมีไหมอ่ะมี
เอา เราติดตามแล้วกันเออ
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
เราติดตามเราติดตาม
เออ
เนี่ยแกกดดันเราตลอดเลย
เอางี้เอาคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออ
เออคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะมี fan fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ฮะ
เมืองอะไรครับมิก
โยโกฮาม่าครับผม
โยโกฮาม่าครับผมซึ่งจะไปโอ้โหกันหลายหลายคนมากหลายท่านมาก
หลากหลาย
หลักล้านเลยเหรอ
18 18คน
18 ท่าน18 คน
โอ้โห
ขนกันไปทั้งบริษัท
<laughs>
เยอะจริงๆครับก็ฝากติดตามด้วยนะผม fan fest ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่
ความ
แล้วก็
แล้ว
พร้อมเป็นถึงไหนนะคะความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เพราะว่านู้น
อ๋ออ๋ออันนู้นอันนู้น
เอาอันนู้นอันนู้น
อ๋อ
ยังเลย
ยังเลยแต่ว่า
ยังเลย
เรามี
เดี๋ยวเคลียร์วันนี้ก่อนเนาะเคลียร์วันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนค่อย
ยัง
เอา
ไปพูดคุยกัน
ขอแบบแก้ทีละปอก
ก็เดี๋ยวบอก
ต้องใช้คำว่าแก้นะ <laughs> เอาทีละปอกก่อนใช่
ใช
มีช่วง่วันไหมคะเพราะเผื่อแฟนๆไทยอยากตามไป
อ๋อ
ฮะ
มีช่วงวันไหมฮะ
ประมาณช่วงไหนคุณแม่เผื่อจะได้แบบแฟนๆได้เตรียม
ที่ญี่ปุ่น
เออ
เดี๋ยวคนนี้เขาจะจองตั๋วแล้ว
เอาอย่างนี้
จริงเหรอ
ญี่ปุ่น
เอาอย่างนี้แล้วกันฝากแฟนๆที่แบบเตรียมเก็บเงินตอนนี้เลยดีกว่าแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟินกับพวกเราที่นู่น
เออ
อ่า
อืม เก้า
เก้า
เก้า ตุลาโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมี fan fest วันที่ 9 ตุลานะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาดูพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ก็อยากเจอทุกคนนะครับ
เชิญชวนนะครับที่โยโกฮาม่านะครับที่ญี่ปุ่นครับผม
ฮะ
ก่อนจะไปขอสักคนละหนึ่งคำสำหรับคอนวันนี้ได้ไหมเอ่ย
รีวิวรีวิว
ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
ขอเด็ดๆนะไป
หนึ่งคำ
หนึ่งคำ สามคำ
สามคำ สามคำ
อันหนึ่งประโยคเด็ดๆแล้ว
โอเค
สามคำแต่ challenge
อ่ะ
หมดเวลาค่ะ
ว่า
Blocking อย่างเงี้ย
โอ้โห
เอางี้อ่ะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก เออ
มีใครของจองนะ
อ่ะอะไรนะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อีฉันมาเงาะฮะ เอาก็ฉีกไปฉีกไปเลย
อ่า
ฉีกไปเลยโอเค
แกก็ฉีกเกิน ครับ
ส่งนิดนึงค่ะว่าไปสนุกกัน
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปสนุกกันดีกว่าครับ GMMTV Fan Day in Bangkok ครับเอิร์ทมิกครับ
เด้
ถ่ายภาพนิ่ง
ฮะ